Good morning, student. สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ในอังกฤษออนไลน์ครูดิวอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น Unit 2 Talent Show นะคะ เมื่อ EP ที่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูก็มอบหมายให้พวกเรานะคะ ไปแสดง Talent Show ของตัวเองมานะคะ Very good สำหรับคนที่ส่งครูดิวแล้วนะคะ แต่ใครยังไม่ส่งรีบๆนะคะครูดิวมีคะแนนรออยู่นะ อยากได้ทำส่งมาเร็วสั้นๆ ง่ายๆนะคะ เป็นคลิปที่เรียกคะแนนได้เลยนะคะ หา talent ของตัวเองให้เจอรีบๆส่งมาเลยนะคะ รออยู่นะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะเมื่อเรามีการรู้จัก talent ของตัวเองแล้ว เราสามารถส่งมาให้ครูดิวได้แล้ว ครูดิวก็ต้องมีการเปรียบเทียบคนที่ดีที่สุด คนที่ดีกว่านะคะ แล้วคนที่พอใช้ได้นะคะสำหรับการแสดง talent ของตัวเองครูก็จะมีการเปรียบเทียบในการให้คะแนนนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการเปรียบเทียบกันนะคะว่าดีที่สุดจะพูดว่าอะไรนะคะ ดีกว่าคนนี้คนที่หนึ่งดีกว่าคนที่สองนะคะ หรือว่าคนที่หนึ่งแย่น้อยกว่าคนที่สองอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะมาดูกันสิว่ามันจะพูดว่าอะไรนะคะ ซึ่งคำศัพท์วันนี้นะคะ มีอยู่นะคะคำศัพท์วันนี้มีอยู่ 6คำที่เราจะต้องรู้จักนะคะ มี 6คำด้วยกันนะอ่ะถ้าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าดีนะคะคำว่าดีนะคะ มันจะมีคำว่า good ใช่ไหมคะ good ที่แปลว่าดีนะคะ ส่วนดีกว่าค่ะ ดีกว่านะคะ ดีกว่ามันจะคือ better better นะคะ better better อันนี้จดลงไปได้ในหนังสือส่วนไหนของหนังสือก็ได้นะคะ ดีคือ good ดีกว่าคือ better นะคะ ส่วนดีที่สุด ดีที่สุดเลย ดีที่สุดของห้องนี้เลย แบบการแสดงโชว์ดีที่สุดเลยคือ the best อ่ะ the best นี่คือคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าดีนะคะคำว่าดีนะ ต่อมาถ้าแย่นะคะถ้าคำว่าแย่นะคะ ถ้าแบบทำมาแบบไม่สนใจเลยแบบทำไปผ่านๆหรือไม่ทำเลยอะไรอย่างนี้นะคะคำว่าแย่คือคำว่า bad นะคะ bad นะคะ bad แปลว่าแย่นะคะ ไม่ดีเลย แย่กว่า มีแบบแย่กว่าอีกแบบ แย่แล้วมีแย่กว่าด้วยนะคะ เป็น worse worse sorry worse worse W O R W O R S E worse และแย่ที่สุด แย่ที่สุดครูดิวไม่อยากให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ แย่ที่สุดคือ the worst the worst นะคะ the worst นะคะ the worst นะคะ ก็คือแย่ที่สุดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนแค่ 6 คำนี้นะคะ โอเค review ทบทวนนะคะ ทบทวนค่ะ good good แปลว่าดีนะคะ good better ดีกว่า the best คือดีที่สุดเลย ส่วนแย่จะมี bad worse the worst นะคะ the worst นะคะ ฉะนั้นก็จะมีคำศัพท์พวกนี้ที่เราต้องรู้จดลงไปในหนังสือหรือในสมุดตรงไหนก็ได้นะคะ โอเค go back to the page 27 นะคะ 27 มาที่หน้า 27 กันเลยนะคะ วันนี้คำศัพท์นี่ไง focus คำศัพท์ที่ครูสอนไปนะคะ ฉะนั้นเราจะมาดูการเปรียบเทียบกันว่า เขาจะพูดถึงเรื่องราวของ Paul Sue and Jack นะคะ Paul Sue and Jack เป็นเกี่ยวกับการ street dance นะคะ เป็นการเต้น street dance นั่นเองนะคะ เต้น street dance ฉะนั้นเราจะมาฟังกันนะคะว่า ใครคือผู้ชนะ ใครคือผู้ที่ทำได้ดีที่สุดนะคะ ใครคือผู้ที่ทำได้แย่ที่สุดนั่นเองโอเค ready to listen พร้อมฟังหรือยังนะคะ ถ้าพร้อมฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Pupil's Book, Unit 2, page 27.
เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
5. Read, listen and look.
Paul, Zoe and Jake are all good at street dancing. Paul is the best at street dancing.
Best.
Zoe is better than Jake at street dancing, but she's worse than Paul.
Better Jack.
Jake is the worst at street dancing, but he's still good at it.
เขาพูดว่าอะไรนะคะ ประโยคนี้เขาบอกว่า Paul, Sue and Jack are the good at street dance นะคะ ก็คือแข่งขัน street dance นั่นเองนะ Paul is the best. Paul is the best นะคะ Paul the best เลย คนนี้คือ Paul the best เลยนะคะ Paul the best นะคะ Sue is better than Jack แต่ Sue ก็ยังเก่งกว่า Jack นะคะ Sue เก่งกว่า Jack นั่นเองนะคะ Sue is better than Jack, but she worse than Paul แต่เขายังน้อยกว่า Paul นะคะ ยังเก่งน้อยกว่า Paul Paul เลยเป็นผู้ชนะง่าย เก่งน้อยกว่า Paul Jack is the worst. Jack อยู่ใน 3 คนเนี่ย Jack แย่ที่สุดเลย คุณ Jack นี่คือแย่ที่สุดเลย But she's still good at it. แต่เขาก็ยังเต้นดีอยู่ หมายถึงว่าเปรียบเทียบกัน 3 คนเขาแย่ที่สุด แต่ความสามารถเขาก็ยังเจ๋งอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือการพูดเปรียบเทียบนะคะ พูดเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร ใครดีที่สุดนะคะ อันนี้คือการใช้ประโยคแบบเปรียบเทียบนั่นเอง โอเค Activity 6 Read story the name then make more sense นะคะ เขาบอกว่าให้อ่านนะคะ แล้วก็ไปดูที่รูปประโยคว่าเขาให้ประโยคมาถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราอ่านกันเสร็จแล้วเราจะไปทำทบทวนแบบฝึกนะคะ โอเค มีใครบ้างคะ มี Lily นะคะ อันนี้เขาบอกว่ามีการโชว์อะไรบ้าง juggling นะคะ doing cartwheel นะคะ เป็นการเปรียบเทียบ 2 activity 2 talent นี้คือ juggling โยนลูกบอลแล้วก็รับอย่างนี้นะคะ doing cartwheel ก็คือตีลังกาเป็นห่วงล้อใช่ไหมคะ เป็นตีลังกาวงกลมนั่นเอง Lily Lily, Max, Ava and Oscar นะคะ Lily, Max, Ava and Oscar. Lily นี่คือ the best of juggling เลย ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ส่วน Max คือ number two นะคะ second ได้ที่สอง third Ava and fourth คือ Oscar. Oscar จะ the worst of juggling นะคะ Oscar จะแย่สุดในการแข่ง juggling, but Oscar is the best of doing cartwheel นะคะ แต่ Oscar กลับได้ number one นะคะในการ doing cartwheel แล้วก็ Lily second, third Max and the last Ava นั่นเอง เรามาดูนะคะ เขาเขียนว่าอะไร She is the best นะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นใครนะคะ She is the better than Oscar at juggling นะคะ She ก็ต้องเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งกว่าออสการ์ในการแข่ง juggling นะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งกว่าออสการ์ในการแข่ง juggling, but she worse than Max นะคะ เก่งกว่าออสการ์ในการแข่ง juggling นะคะ เก่งกว่าออสการ์ในการแข่ง juggling นะคะ แล้วก็อะไร แล้วก็แต่เขาเก่งน้อยกว่าแม็กซ์นั่นก็คือ ดูทีละคนเลยเขาคือใครคะ เอวานั่นเองใช่ไหมคะ คือเอวานั่นเอง เปรียบเทียบทีละคนก็คือเอวาฉะนั้นข้อหนึ่งตอบทำไมเขียนไม่ได้เอ่ยข้อหนึ่งตอบ Ava Ava อ้าวเขียนไม่ติดนะคะ ข้อหนึ่งตอบ Ava นั่นเองนะคะ Ava Ava ค่ะ Number two นะคะ He's the worst at juggling นะคะ He's the worst at juggling นะคะ แย่ที่สุดในการแข่ง juggling เลยนะคะ เป็นคนที่แย่ที่สุดในการแข่ง juggling คือใคร ออสการ์นั่นเองนะคะ เติมออสการ์ลงไปนะคะ ออสการ์นะคะ ออสการ์แข่งแย่ที่สุดใน juggling เลยนะคะ เขียนคำชื่อลงไป โอเค number three, he's better than Ava at doing cartwheel นะคะ เขาเก่งกว่า Ava ในการแข่ง cartwheel เก่งกว่า Ava ก็มี1โห3คนเลยใช่ไหมคะ But he worse than Lily แต่เก่งน้อยกว่า Lily ก็จะคือ yeah, Max นั่นเองนะคะ ตอบ Max นะคะ number three Max นะคะ เขียนชื่อลงไปนะคะ เขียนชื่อตัวละครลงไป And number four, she's the best at juggling. She's the best at juggling เก่งสุดใน juggling เลยคือ the best คือ Lily นั่นเองนะคะ Lily นะคะ Lily โอเค Number five, she worse than Max at doing cartwheel เก่งน้อยกว่านะคะ worse than ก็คือน้อยกว่า Max ใน cartwheel เก่งน้อยกว่า Max ใน cartwheel ก็จะเป็นสุดท้ายคือ Ava Ava นะคะ Ava.
And the last one, number six, he better than Ava at doing cartwheel. He's better than Ava at doing cartwheel. เก่งกว่า Ava ใน doing cartwheel, but worse than her at juggling. แต่แพ้เขาในการแข่ง juggling ค่ะ เก่งกว่าแต่แพ้เขาค่ะ ก็คือออสการ์นั่นเอง เพราะออสการ์ได้ที่สุดท้ายต่อจากเอวานะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือตัวละครที่คุณครูอยากให้เราลงมือทำนะคะ อันนี้ก็นี่แหละค่ะที่ครูให้เราเลือกเติมลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราครูเขียนให้นะคะเอวาออสการ์นะคะเอวาออสการ์แม็กซ์ลิลี่เอวาออสการ์นะคะอันนี้ก็คือเป็นคำศัพท์เปรียบเทียบนั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการเปรียบเทียบการดูวิธีการเปรียบเทียบแล้วให้เรา go to activity book นะคะ ไปที่ activity book ค่ะ page 22 นะคะ 22 นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีการให้เราเติมคำศัพท์นะคะ ทบทวนว่าเรามีความเข้าใจแค่ไหนนะคะ ในการเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะมาดูกันเลยค่ะ ก็จะมี 3 รางวัลนะคะ รางวัลที่ 1 จะเป็นถ้วยนะคะ จะเป็นถ้วยเกี่ยวกับขออนุญาตซูมหน่อยนะคะ เป็นถ้วยเกี่ยวกับ portrait นะคะ portrait ก็คือการถ่ายภาพนั่นเองการวาดภาพ portrait นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็น portrait นะคะ ถ่ายภาพ portrait นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ read นะคะ อ่านนะคะ เป็นการอ่านนั่นเอง แล้วต่อไป make sculpture นะคะ ก็คือปั้นรูปภาพนั่นเองนะคะ จะมี 3 เหรียญ3 ประเภทด้วยกันเนาะ คราวนี้ค่ะเราจะมาดูอย่างเช่น who's better than better of reading portrait, Pete or Liam นะคะ Pete or Liam ใครเก่งกว่ากันนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าใครได้ถ้วยมากกว่ากัน Pete or Liam นะคะ ในการ read portrait read ก็คืออันนี้นะคะ Pete and Liam Pete ได้ number two อ่ะเออ Liam ได้ number two นะคะ Pete ได้ number three คำตอบก็คือ Liam is แบบนี้นั่นเองนะคะ โอเค number two, the worst แย่สุดค่ะ the worst คือแย่ที่สุด at the making sculpture แย่สุดในการทำ making sculpture คือใครคะ แย่สุด Nick ถูกต้องไหมคะ หนูก็ต้องตอบว่า Nick is นะคะ Nick is แบบนี้นะคะ ก็คือดูจากภาพนะคะ แล้วก็มาตอบคำถาม keyword ของเขาก็จะอยู่นี่ค่ะ the worst นะคะ จะมี the worst มี better นะคะ มี best นะคะ มี worst นะคะ เป็น keyword ที่ครูให้ไปนี่ค่ะตามที่ครูบอกเลยนะคะ ตามที่ครูบอกตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำนะคะ ตามที่เขาต้องการให้เราตอบลงมาเลยนะคะ activity 7 ไม่ยากนะคะ ดูจากภาพ โอเค activity 8 นะคะ activity ที่ 8 นะคะ ให้เราดูจากข้อ 7 นะคะ activity 7 and write the questions, use the word in the brackets นะคะ ให้เราตั้งคำถามจากคำตอบข้อที่ 7 นั่นเองนะคะ ก็คือถามย้อนกลับไป คำถามต้องขึ้นด้วย who นะคะ who is ถ้ามี 2 คนนะคะ ถ้ามี 2 คนให้คำว่า was แล้วก็ต้องเป็น who is was นะคะ เริ่มจากที่เขาให้มาก่อนเลย who is was นะคะ At the อะไร at อะไรนะคะเราต้องดูดิบ๊อบกับโรซ่าเขาแข่งอะไรกัน และโรซ่าโรซ่าแย่กว่าด้วยนะคะโรซ่าแย่กว่าด้วย ต้องดูที่บ๊อบกับโรซ่าแข่งอะไรกันบ๊อบกับโรซ่าและโรซ่าแย่กว่าคือ paint portrait นั่นเองนะคะ paint portrait นะคะ ก็จะเป็น at ตอนนี้ at paint portrait นะคะ paint portrait นะคะ ก็จะตอบแบบนี้ นี่คือคำถามนะคะ ต้องดูซิว่าชื่อที่เขาให้มาเขาแข่งขันอะไรนะคะ และคำตอบคือใครนั่นเองนะคะ นี่คือการเขียนนะคะ ซึ่งอิงจากคำถามจากด้านบนเลยนะคะ ไม่ยากเลยดูคำถามจากด้านบน เอามาเขียนข้างล่างตามคำที่เขากำหนดให้นะคะ ลองทำดูนะคะ ลองเขียนดูก่อนแล้วจะไม่งงนะคะ ลองเขียนดูนะคะ และสุดท้ายค่ะ number 9 read and complete นะคะ ให้เราอ่านและเขียนนะคะ เดี๋ยวเราข้อนี้ครูจะทำไปพร้อมๆกันเลย พอลล่ากับคาร่าคุยกันนะคะ โดยที่จะมีคำเติมก็คือ best good better worse the worst bad อะไรพวกนี้นะคะ แล้วเติมแค่นี้ พอลล่า say ขอทำในนี้แล้วกันนะคะ โอเค ขอทำในนี้เลยเนาะ มันจะง่ายดีแล้วพวกหนูก็ไปเติมในหนังสือนะคะ Paula say you are very good at street dance Cara เธอเต้นเก่งจังเลยนะคาร่าอะไรอย่างนี้ Thanks but I'm not the แต่ฉันไม่ได้ที่สุดของในบ้านหรอกนะ ก็จะเป็น the best ค่ะ ฉันไม่ได้เต้นที่เก่งที่สุดในบ้านหรอกนะ My brother Lucas is พี่ชายฉันที่ชื่อลูคัสเขาจุดๆกว่าฉัน ก็ต้องใช้คำว่า better ค่ะ เขาเก่งกว่าฉันนั่นเองนะคะ Paula who's at doing cartwheel you or brother แล้วใครเก่งกว่ากัน การเต้นการเล่น cartwheel พี่ชายหรือเธอนะ My brother is นะคะ พี่ชายฉันอีกแหละที่เก่งกว่า He very good but he is แต่เขาแย่กว่าฉันนะคะ but แต่นะคะ แต่เขาแย่กว่าฉันในเรื่องของ doing acrobatic นะคะแปลการเต้นต่อตัวนะคะ พี่เขาสู้ฉันไม่ได้นะคะคำถามต่อมาค่ะ ขึ้นว่า who's ค่ะ Who's the best in your family doing sport และครอบครัวเธอใครเก่งสุดละ sport เนี่ย My sister is นะคะ พี่สาวฉันเอง She's play basketball every Sunday morning เล่นSaturday morning เล่นทุกเช้าวันเสาร์เลยเล่นบาสเกตบอลนะคะ Do you go with her แล้วเธอไปกับเขาหรือเปล่าไปเล่นบาสเกตบอลเนี่ย คาร่าตอบว่า No I don't I'm not the worst in family waking up early ฉันเป็นคนที่ตื่นสายที่สุด คือแย่ที่สุดตื่นสายแบบแย่ที่สุด I'm always wants to sleep ฉันต้องการนอนนะคะ ใครเขียนไม่ทันนะคะ ลงมือเขียนตามที่คุณครูเฉลยเลยนะคะ และเราไปฝึกฝนกันในข้อที่คุณครูให้เป็นการบ้านนะคะ การบ้านของพวกเราที่น้องต้องทำคือ activity 7 and activity 8 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายภาพลงใน อัลบั้มชื่อตัวเองนะคะ จะเช็คการเข้าเรียนจากการส่งงาน มีหลายคนนะคะที่ยังไม่ส่ง ฉะนั้นตามงานให้ทันด้วยนะคะ เพื่อนๆเขาไปหลาย EP แล้วนะคะ ตามงานให้ทันนะคะ แล้วก็ทุกวันพุธนำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราทำมาส่งคุณครู ครูจะเช็คว่าเราทำถูกต้อง แล้วก็ส่งงานครบหรือไม่ จะให้เป็นคะแนนทุกๆหน้าเลยนะคะ โอเคป.6 แล้วไม่ต้องให้ครูตามงานบ่อยนะคะ เราคุยกันรู้เรื่องนะคะ โอเค Today is finished วันนี้มีเท่านี้นะคะ โอเค see you, goodbye.